อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็โต๊ะรกนิดนึงนะพี่นะ <laughs> พอดีเลทไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนวางวางไว้นะฮะสวยดี เอ่ออันนี้ก็จะเป็นเลทของหลวงพ่อช้างนะครับ ก็ยังพอมีให้เช่าอยู่นะครับ สามารถจะเหมือนจะ เอ่อใครใส่ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีตัดสายต่อสายนี่รู้สึกจะส่งไปทำร้อยห้าสิบบาทมั้ง ก็คือส่งไปทำที่ ที่ที่ที่เขาทำเลทโดยตรงเลยนะเออร้านจิวเวลรี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ ส่วนวันนี้ก็คือจะมารีวิววันนี้ฮะไตรมาส 61 นะครับผม ปี หกหนึ่ง นะ ก็คือ ผมก็ไม่เคยมีเหมือนกัน เมื่อวานก็ไป เอ่อเขาเรียกว่าไปเหมามาพี่เขาใจดีก็ เห็นว่าราคาน่าจะไปต่อได้ก็เลยเอามานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง นะ อันนี้เป็นนี่ฮะ ไตรมาส 61 นะครับผม ตอนนั้นยังเป็นพระครูอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เป็นพระราช แล้วนะครับ อึ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ที่ได้มาจะเป็น พิมพ์นี้นะ พิมพ์เอ่อครึ่งองค์ รู้สึกปีหกหนึ่งเนี่ยจะมีเอ่อพิมพ์ครึ่งองค์แล้วก็เป็นนั่งพานนะครับผม เป็นนั่งพานนะ นี่ ไตรมาสนะครับผมในไตรมาสอ่าอันนี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงแหละนะฮะ นี่สวยงามอันนี้ซีนเดิมเลยนะเนี่ย เก่าเก็บเลย นี่ เลขหนึ่งหกเจ็ดสี่นะครับผม อ่ะไตรมาสหกหนึ่งนะครับ นี่จมูกมีถูๆหน่อยนะฮะไม่ไม่ไม่แตะนะ แค่ถูๆหน่อย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอันนี้เป็นไตรมาสหกหนึ่ง องค์ที่หนึ่ง นี่ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นทองแดงมันปูนะครับผม แต่ว่าไม่อยู่ในซีนเดิมแล้ว นี่ฮะ สวยไหม ปีหกหนึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งจะเคยมีเหมือนกันนะก็เลยแบบ ยังไม่รู้ราคาเหมือนกัน นะ นี่ปีหกหนึ่ง โอ้โหสวยงามอันนี้นี่ตอกพัดตรงนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นโค้ดพัดนะครับผม หน้าหลวงพ่อก็คมๆ เหมือนกันเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นยันนะฮะ ด้านหลังอาจจะเขียนตรงนี้ว่าไตรมาสนะครับผมสองห้าหกหนึ่งนะครับผมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับผมนี่ นี่ดู เขาเรียกว่า รอยตรงขอบสองห้าสี่ห้าเอาเลขพศด้วยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูหนังสือ ดูซิว่ามีลงเอาไว้ไหมปีหกหนึ่ง อันนี้เสมาแปดรอบนะ ชึบ มีเสมาแปดรอบ เอ่อ อันนี้อายุยืน ไม่ใช่ เลื่อนยศไม่ใช่ อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้ นี่นี่รุ่นไตรมาสหกหนึ่งนะ ก็จะมี เอ่อ รูป รูปเหมือนปั๊มนะฮะ เป็นรูปเหมือนปั๊ม เป็นหลังเตารีดนะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นเหรียญ อย่างที่บอกก็คือเป็น เหรียญนั่งพาน นี่นะ เนี่ย เหรียญนั่งพาน แล้วก็เป็นเสมาครึ่งองค์นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ไตรมาสหกหนึ่ง อันนี้เขาเขียนว่าเหรียญเสมาแปดรอบนะนี่ ครึ่งองค์ อันนี้เหรียญนั่งพานแปดรอบ อันนี้ก็คือ อันนี้เขาเขียนเลยนะ อืม นี่ ตามนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้ได้มาก็คือเป็นเสมาครึ่งองค์ล้วนๆเลยนะครับ อ่ะ องค์ที่สอง ไปไวนิดนึง เดี๋ยว ตัดยาวอีก จริงๆก็อยากให้ยาวๆเลย ใครไม่ดูก็กดรีข้ามๆเอานะพี่นะ <laughs> เพราะว่าอยากให้ดู จมูกดูความสวยแต่ละองค์นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ ทองแดงมันปูเหมือนเดิม อันนี้ตอกโคดพัดตรงนี้นะฮะ อันนี้สีลุ้งสวยมากนะครับ องค์นี้ ลุ้งสวยเลย นี่เลขสามหลักซะด้วย สี่แปดห้าครับผม เลขสี่ เลขแปด เลขห้านะครับผม เนี่ยดูดิ ลุ้งสวยเลยอ่ะ อันนี้เป็นทองแดงมันปูใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเป็นชนวน <laughs> ถ้าชนวนน่าจะมีชอช้างตอกนะ หรือว่าตอกแต่ว่าไม่เห็น ไม่มีนะ โอเค น่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับ เอาต่อไป นี่ อันนี้น่าจะชนวนนะ สีออกเขียวมรกตแบบนี้ ชึบ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นชนวนนะครับ องค์นี้สีเขียวปีมังทับมาเลย อ่ะ ชนวนใช่ อันนี้ ให้ดูทีละ ทีละอย่างนะผม นี่ดูดิ โอ้โห ดูสีออกประหลอดรุ้ง เขียวปีมังทับ มีออกม่วงๆแซมนะฮะ แล้วก็มีต่อโค้ด ศาลาตรงนี้ นะฮะ นี่ โอ้โห สวยมาก ด้านข้างเหรียญนะครับผม แล้วก็ ด้านล่างนี้มีตอกชอช้างตัวนี้เป็นเนื้อชนวนใช่ไหม แล้วก็มีตอกโค้ดพัดตรงนี้ มองเห็นป่ะ ซูมไหมเนี่ย โอเค แล้วก็โค้ด เลขโค้ดหนึ่งสองเก้าแปดนะครับผม สีสันสวยงามเลยองค์นี้ จมูกสวย สีสวยมากนะอันนี้นะ ผมก็เพิ่งมี อย่างที่บอก ไม่เคยมีเหมือนกันนะครับผม <laughs> มาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะอันนี้ เออ ปีหกหนึ่ง ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนื้อสัตตะนะครับผม นะมีตอกสอเสือตรงนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยๆดู ให้ดู จมูกก่อน อันนี้ก็จมูกสวยนะอันนี้ก็มีรอยด่างนะฮะสัตตะรอยด่างรอยด่าง อ่ะเป็นปกตินะครับผมใครอยากได้ เอ่อองค์ไหนก็แคปมาถามได้นะผมนะราคาบางๆเบาๆบางๆเลขสี่หก ศูนย์ครับผม นี่ นี่ฮะสัตตะมีตอกซอเสือตรงนี้อ๋อ นี่เขาจริงๆมีสิบสององค์นะแต่เขาแบบว่าขอเก็บนั่งพานไป เขาไม่ให้ผม <laughs> เขาไม่ให้นั่งพานผมก็บอกแล้วนั่งพานแพงนะ ก็เลยเอาอันนี้อันนี้ก็อันนี้ฮะก็ อันนี้ก็ได้ครับผม <laughs> ขอบคุณที่เมตตานะพี่นะอันนี้เป็น เอ่อเหมือนจะเป็นทองแดงนะ ทองแดงเหมือนแบบ ทองแดงอันนี้ออกผิวไฟนะผมนะอันนี้เหมือนออกทองแดงผิวไฟ นี่ สีออกแดงแป๊ดเลยนะฮะมีลุ้งลุ้งแดงๆด้วยนะครับมีด่างตรงขอบๆหน่อย แล้วก็ จมูกนี่ก็มีถูๆหน่อยนะครับผม นี่ตอกโคตรพัดตรงนี้ เนี่ย น่าจะเป็นนั่นแหละ น่าจะเป็นทองแดงนะเพราะว่าสีออกแดงมาเลยอะ ถ้าเป็นชนวนก็อย่างที่บอกจะมีตอกตรงนี้เนาะ อ่ะฮะ สามแปดหกนะครับ อืม แดงแป๊ด แดงแป๊ดหน้าหลัง อ่ะต่อไป โอ้โห เนื้อไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับเลขหนึ่งหนึ่งแปดห้านะครับผม นี่ เนื้อชนวนเหมือนกันนะดูจมูกหน่อย อันนี้มีจมูกก็ถูๆตรงปลายจมูกหน่อยนะครับผม นี่นะ มีตอกโฟสารานี้สีก็ออกเขียวมรกตเหมือนกัน แต่ว่าสู้เขียวนี้ไม่ได้นะเขียวนี้สวยกว่านะ นี่นะ นี่เขียวนี้ ดูดูเอาแล้วแต่ความชอบนะผมโอ้โหอันนี้สวยกว่าเขียวออกม่วงนะฮะ นี่แต่ว่าอันนี้หลังสวยนะครับหลังสวยมากอันนี้ <laughs> หนึ่งหนึ่งแปดห้าอันนี้หลังสวยจริงนะฮะเอ่อเนื้อชนวนนะผม คร่าวๆคือผมยังไม่รู้ราคาขายเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าปิดมาเพราะเขาบอกว่ามีมุมแน่นอนนะฮะก็เลยลองดูนะฮะ อ่ะนี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเหมือนกันมั้งนี่ จริงๆก็ออกเหมือนเนื้อทองเหลืองเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสามเก้าหนึ่งครับผม นี่ เดี๋ยวดูจมูกสิ อ่ะจมูกมีถูปลายๆเหมือนเหมือนกันนะพี่นะ นิดๆนะฮะปกติ นี่ทองแดงออกม่วง อ่ะ ชึบ และก็องค์สุดท้ายนะครับผม นี่อันนี้ทองเหลืองของจริงนะฮะ ทองเหลืองจริงอันนี้ซีนเดิมเลยนี่ อ่ะ ทองเหลืองมีองค์เดียวถ้วนเลยพี่ มีองค์เดียวถ้วนเลยนะฮะเลขสี่สามหนึ่ง ดูจมูกหน่อย อ่ะจมูกก็อาจจะมีแบบบางๆตรงปลายจมูกเหมือนกันนะนี่ อันนี้ก็นั่นแหละฮะปีหกหนึ่งนะพี่นะจมูกก็อาจจะแบบกิ้งไปกิ้งมาในกล่องนะครับ เพราะว่าเนี่ย ถ้าเก็บในถุงเนี่ยถ้า ไม่ได้เอาไปเลี่ยมอะไรเงี้ยเวลาหยิบกล่องไปหยิบกล่องมาโยกไปโยกมาก็อาจจะโดนตรงนี้เห็นไหม พระก็จะกิ้งไปตรงนี้กิ้งมาตรงนี้ เนี่ย ก็อาจจะเป็น ถูเขาเรียกว่าถูซีนนะครับผม ไม่ได้แตะไม่มีองค์ไหนยุบหรือแตะเลยนะฮะมีแต่แบบถูซีนถูซีนนะครับผม ซึ่งเป็นปกตินะฮะของ ปีพระปีเก่านะฮะเขาจะเก็บก็ประมาณนี้แหละนะฮะ อ่ะนี่ฮะให้ดูอีกที เออมีประมาณนี้นะพี่นะ มีชนวนมีทองแดงมันปูมีทองแดงผิวไฟแล้วก็มีทองเหลืองนะครับ แล้วก็มีเนื้อสัตตะด้วยนะฮะ อ่ะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะพี่นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับพระปีเก่าๆสวยงามโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ